ส้มแขกจริงๆแล้วต้นประวัติเดิมมาจากประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ซึ่งสมัยโบราณคนโบราณ ที่เขาล่องเรือมาทำการประมงเสร็จแล้วเขาก็มาเจอตำบลกมลาเขาก็ได้มาขึ้นมาพักที่นี่ แล้วเขาก็ได้เอาเม็ดพันธุ์ของส้มแขกนี่มาด้วย ส่วนมากส้มแขกที่เราเห็นอยู่เนี้มันมีอายุประมาณเกือบ100 ปีแล้วนะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ผลก็เป็นลูกที่ ใหญ่ ส้มแขกเมื่อกว่ามันจะออกลูกได้มันต้องใช้เวลาอย่างน้อย6 ปี บางต้นเป็น10 ปีแล้วก็ไม่มีลูก เพราะส้มแขกต้นเดียวมันจะมีอยู่2เพศ เพศผู้เพศเมียอยู่ในต้นเดียวกัน ถ้าเราอยากให้ออกลูกเราต้องทำการเสียบยอด เอายอดที่ว่ามันเป็นลูกแล้วก็มาเสียบอีกต้นหนึ่งที่ไม่ออกลูกมันก็จะออกลูกได้ ส้มแขกหรือว่าส้มควาย ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะคะ ซึ่งส้มควายกมลานี่นะคะจะออกลูกเยอะในเดือน มีนาเมษาพฤษภา จริงๆแล้วมันจะออกปีละครั้งนะคะ ภายใน3 เดือนนี้เราต้องทำการแปรรูปให้หมด เพราะว่าเก็บไว้ไม่ได้ไม่นาน เดิมๆชาวบ้านที่มีต้นส้มควายอยู่นะคะ ก็เอามาแค่ทำเป็น ตากแห้งและเอามาแกงส้มต้มส้ม แต่ช่วงหลังนี้ การที่ว่าเรามีผลผลิตมากขึ้น กลุ่มแม่บ้านที่รวมตัวกันก็เลยเอามาแปรรูป ทุกคนที่เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มนะคะ ก็มีต้นส้มแขกอยู่คนละต้น2ต้นอยู่เนี่ย แล้วก็เอามารวมกลุ่มกันแปรรูปแล้วออกไปขาย ตามท้องตลาดขายตามงานต่างๆงานโอท็อปบ้างงานประจำปีบ้าง ทำให้ในกลุ่มสมาชิกเรามีรายได้เพิ่มขึ้น อย่างวันนี้ เจ้านี้เอาส้มแขกมาส่ง300กิโล เราก็ กลุ่มจะรับซื้อเข้ามาเลย300กิโล เจ้าของก็มาทำอยู่ด้วยในนั้น ก็คือต้องมาหั่นมาแปรรูปมาทำอะไรอยู่ด้วย เสร็จแล้วก็มาหาค่าใช้จ่ายจากต้นทุนเดิมที่ซื้อมา300กิโล แล้วก็ที่เหลือก็มาแบ่งกัน จากที่กลุ่มทำมาตอนนี้มี10อย่างที่เราทำอยู่ ก็มีส้มแขกแช่อิ่ม ส้มแขกกวน ส้มแขกเชื่อม ส้มแขกแก้ว ซึ่งที่ทำขายอยู่ประจำนะคะ ส้มแขกกวน แล้วก็ในส้มแขกกวนของเราตอนนี้ที่ว่ากำลังทำอยู่ทำรสชาติแบบ ให้เป็นวัยรุ่นเขาก็กินได้เป็นของกินเล่นของอะไรได้ ซึ่งตัวนี้จะขายดีมาก ออกไปคือ ทั้งคนแก่ทั้งเด็กทั้งอะไรก็คือกินแล้วติดใจเลยค่ะ แล้วส้มแขกจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ด้วย เราอยากจะให้รู้ถึงประโยชน์ตรงนี้เลยว่ากินแล้วมันไม่ใช่เหมือนกับลูกอมไม่ใช่เหมือนกับท็อฟฟี่ไม่ใช่เหมือนกับทั่วไป แต่ตอนนี้มันเป็นประโยชน์เลย กินแล้วมันมีประโยชน์ คนที่ต้องการจะลดความอ้วน สารในส้มแขกซึ่งเรียกว่าสารของ SCA ตัวนี้จะช่วยในการระบายลดไขมันได้ ตอนนี้การทำ packing นะคะ เราได้รับความอนุเคราะห์จาก ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 40 จังหวัดภูเก็ต ให้เงินสนับสนุนในการทำการแปรรูปทำ packaging ตัวใหม่ เพื่อที่จะว่าสามารถที่จะออกขายเป็นของฝากได้นะคะ พื้นที่ส่วนมากที่ส้มแขกอยู่มันจะอยู่ที่ภูเขาที่ไรซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ว่าใครเห็นก็ต้องการ เพราะมันเป็นซีวิวมันเป็นพื้นที่ที่สวยฝรั่งก็มาซื้อไปเขาไม่ได้มองถึงประโยชน์ที่ว่าเขาจะต้องมาปลูกส้มแขกมาปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยเขาก็มาสร้างเป็นที่พักอาศัย แต่กลุ่มแม่บ้านที่เรามีกำลังคิดว่าทำยังไงให้พื้นที่ของเรามีรายได้จาก ต้นส้มแขกเนี่ยค่ะ แล้วเขาจะได้เก็บเอาไว้ตรงนั้น ถ้าสมมติว่าเป็นต้นส้มแขกเฉยๆ แล้วก็ต้นนี้ไม่มีรายได้ เขาก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมก็ขายที่ไปดีกว่า มันเหมือนกับว่าเราเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราด้วย ไม่ใช่ว่าเก็บไว้เฉพาะตัวเราตอนนี้นะคะ